สวยแบบร้ายๆ เปิดหกนางร้ายสุดแซ่บหน้าสวยที่สุด ถ้าจะพูดถึงละครไทย สิ่งที่ทำให้ละครน่าดูครบรสขึ้นมา ก็คงจะขาดตัวร้ายไปไม่ได้ และแต่ละนางบอกได้เลยว่าสวยเป๊ะปังสุดๆ ส่วนการแสดงไม่ต้องพูดถึง ทำคนดูอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง จะมีนางร้ายสุดแซ่บคนไหนกันบ้าง ไปชมกันจ้า อันดับที่ หก แอริน ยุกตทัศน์ นางร้ายหน้าอินเตอร์เบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทย ที่ความร้ายนั้นจัดจ้านไม่เบา ไม่ว่าจะได้รับบทไหน เรื่องอะไร สาวแอรินก็แสดงออกมาจนคนอินในความร้ายกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่เห็นความร้ายกาจในจอขนาดนี้ ความสวยของเธอก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน แถมยังเป็นสาวรักสุขภาพอีกด้วย ดูได้จากภาพในอินสตาแกรมของเธอได้เลยจ้า ถึงว่าทำไมสวยวันสวยคืนแบบนี้ อันดับที่ ห้า แพรพิชาภา นักแสดงสาวสวยหน้าใสที่การันตีได้เลยกับการตีบทนางร้ายได้แตกกระจุย ด้วยใบหน้าที่ดูหวานสวยใสไร้ซึ่งความร้ายใดๆ ทำให้เธอยิ่งดูเด่นกับบทนางร้ายมากเข้าไปอีก งานนี้แฟนๆ เทใจให้ยกใหญ่ ตอนนี้ก็นับได้ว่าสาวแพรขึ้นแท่นเป็นนางร้ายเบอร์ต้นๆ ประจำช่องสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันดับที่ สี่ โมอามีนา เป็นอีกหนึ่งสาวที่ถ้าไม่บอกว่าเป็นนางร้าย คงคิดว่าเธอนี่แหละที่เป็นนางเอกอีกคนหนึ่ง ด้วยฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยม บวกกับความสวยของเธอ แต่ใครจะไปรู้ว่าพอสาวโมได้รับบทนางร้าย เธอก็สามารถแสดงจนคนเชื่อและหมั่นไส้เธอสุดๆ แต่ก็ต้องยกให้สาวโมเป็นอีกคนที่เป็นนางร้ายที่มีใบหน้าสวยที่สุดเลยทีเดียว อันดับที่ สาม เมพิชนาธ นางร้ายสุดเป๊ะที่บอกได้เลยว่าสวยออร่าจับมาก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงและนางแบบที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานให้เราได้ติดตามกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านภาพยนตร์ ละคร มิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบและเดินแบบ ถึงในช่วงหลังๆเราอาจไม่ค่อยได้เห็นนางร้ายสุดแซ่บคนนี้กันมากนักในละคร แต่เธอก็ยังมีผลงานด้านอื่นๆให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดนั่นเอง อันดับที่ สอง ไอซ์อภิษฎา นางร้ายหน้าเก๋อีกคนที่เรียกได้ว่าหุ่นปังที่สุดในวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ แถมสายตาพิฆาตแบบนี้จึงทำให้คนดูอินจัดขึ้นมาทันที เมื่อชมการแสดงของนางร้ายคนนี้พอเล่นได้ดีมากจริงๆ แต่ที่ไม่พูดถึงเป็นไม่ได้เลยก็คือความสวยของสาวไอซ์ที่นับวันยิ่งสวยออร่ามาแรงสุดๆ นอกจากงานแสดงสาวไอซ์ก็ยังได้รับบทบาทในการเป็นพิธีกรรายการต่างๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียว อันดับที่ หนึ่ง ดิวอริสรา นางร้ายหน้าหวานตัวเล็กผิวขาว และความสวยเป๊ะ perfect ของสาวดิว ทำให้ใครหลายๆคนต่างหลงเสน่ห์อย่างห้ามไม่ได้ และยังเป็นอีกหนึ่งนางร้ายที่เล่นบทร้ายได้ดีมากๆ แม้จะอินจนเกลียดนางร้ายคนนี้ แต่ก็ยังรู้สึกเอ็นดูในความน่ารักของเธอนั่นเอง